สวัสดีค่ะ พบกับรายการตะลุยอาชีพนะคะ ทางสถานีโทรทัศน์ เอ ที วี ทีวีของคนอยุธยาค่ะ และแน่นอนค่ะ วันนี้เจี๊ยบรู้สึก ทำงานเยอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเมื่อยมากๆเลย แล้วก็อยากมาผ่อนคลายด้วยค่ะ วันนี้เจี๊ยบก็เลยพาคุณมาสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเขาเรียกว่านวดแผนโบราณ พูดไปก็เมื่อยไปเนาะ แต่ว่าวันนี้การนวดแผนโบราณที่เจี๊ยบพาคุณมาเนี่ยไม่ใช่นวดธรรมดา เพราะวันนี้ค่ะเป็นการนวดจากผู้พิการทางสายตานะคะ เขามีความสามารถในการนวดอย่างไร แล้วก็นวดดีเทียบเท่ากับคนปกติธรรมดาหรือไม่ค่ะ วันนี้คุณเมื่อยไหมคะ ถ้าคุณเมื่อย ตามเจี๊ยบมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้เจี๊ยบก็เข้ามาในร้านนะคะ ชมรมคนตาบอดนวดแผนไทยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ เรามาเจอเจอกับคุณหมอนะคะ ชื่อคุณไกรเลิศกุลนิพัฒสันนะคะ ซึ่งเป็นคุณหมอที่กำลังเอ่อเนี่ยนวดอยู่ตอนนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ โอ้โหกำลังกำลังนวดเลย
อ่า
นะคะตอนนี้หายไปไหนกันหมดคะเนี่ยลูกน้อง
ครับ ก็เขาขอหยุดขอหยุดชั่วคราว
ขอหยุดก็เลยมานวดเองเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ครับผมครับผมเพราะเพราะถ้าปกติลูกน้องอยู่ผมก็จะเปิดโอกาสให้ลูกน้องนวดนะ
อัน อืมให้เขาได้ลองวิชาที่สอนไปว่าอย่างนั้น
อ่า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 เขาเขาจะได้มีรายได้เยอะๆไง
อ๋อค่ะ
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาสอบถาม ไล่ไปถึงอดีตก่อนเนาะ
ครับผม
ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องปัจจุบันมันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว ทีนี้เจี๊ยบอยากถามว่าขอโทษนะคะ คือก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือเอ่อมีความพิการทางดวงตามาตั้งแต่เริ่มแรกหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ค่ะ
คือเมื่อก่อนผมก็เรียนหนังสือโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยเนี่ย
ค่ะ
จบม หก สมัยก่อน
ค่ะ
แล้วก็มา ประกอบอาชีพรถเมล์โดยสารในตอนหลังนะเพราะว่าหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุแล้ว จัง หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุแล้วถึงจะมาเรียนนวด
ค่ะ อืมถึงจะมาเรียนนวดใช่ไหมคะ
ครับ
คือหลังจากประสบอุบัติอุบัติเหตุแล้วแล้วก็ทำการรักษามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือว่า
อืม
สักระยะหนึ่งใช่ไหมคะยังไม่หาย
มันไม่หายใช่ใช่ใช่มันไม่หายก็เลยมาเรียนนวด
ก็เลยเรียนเลย
เรียนเลย
คือคิดในใจว่าเราต้องสู้แล้ว
ต้องสู้
ก็คือมาเรียนนวดนะคะเรียนจากที่ไหนมาคะ
นะ ศูนย์ปากเกร็ดฮะ
ศูนย์ปากเกร็ด
อ่าสูตรของศูนย์ปากเกร็ดเลย
ค่ะแล้วก็เรียนที่ไหนมาเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่ไม่มีครับ
ก็คือเรียนที่นี่มาเลย
ก็เรียกว่าเรียกว่าใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้ว
อ่า
ก็เลย
ที่เพิ่มเติมก็คือว่า
ค่ะ
มาสอบวิทยากร นะแล้วก็มาสอบมาตรฐานหนึ่ง
อื
อ่าที่เพิ่มเติมในภายหลังอ่ะ
ม ก็คือตอนนี้ก็คือนวดก็สอนได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถเป็นวิทยากรสอนบุคคลภายนอกได้ด้วย
ได้ได้ ครับผมครับ
นะคะแล้วแล้วพอพอเป็นแล้วปุ๊บเนี่ยก็เริ่มมีความคิดว่าจะมาเปิดร้านนวดเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ
ครับผม
ร้านนี้เปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดโอ้ก็หกเจ็ดแปดปีแล้วเนาะประมาณนั้น
ครับผม
ประมาณนั้นนะคะแล้วทีนี้ค่ะในการนวดแต่ละครั้งเนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ยก็เริ่มนวดด้วยตัวเองมาก่อนใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นก็คือเริ่มมีหมอนวดมา
ครับครับ อ่าอ่าใช่
หมอนวดที่ที่รับมานี่ก็คือรับสอนเองหรือเปล่าคะสอนเองเลยใช่ไหม
มีทั้งสอนเองแล้วมีทั้งที่
ค่ะ
ที่ที่เขาเป็นหมอนวดอยู่แล้วแล้วเรียกมาเรียกมาประจำร้านอ่า
เป็นอยู่แล้ว อ๋อเรียกมาประจำร้านแล้วก็มารับจ้างนวดโดยให้ค่าจ้างเขาตรงนี้แล้วเราก็สอนไปด้วย
ครับ อ่า ครับผม
อืมแล้วทีนี้ค่ะอยากจะทราบว่าในการนวดแต่ละครั้งเนี่ย
อืม
เอ่ออย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องแอบแอบถามลูกค้านิดนึงสวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณลุงที่มานวดเนี่ยเป็นอะไรเหรอคะ
เป็นเส้นอะไรฝอยในสมองแตก
อ๋อแล้วมีอาการเป็นยังไงคะตอนนี้
มันตึง
มันตึง
นะ
มันตึงก็เลยมานวดผ่อนคลายใช่ไหม
ครับครับ
ที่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 คุณหมอเนี่ยเขากดไปตรงนี้คุณลุงรู้สึกยังไงบ้างคะเนี่ย
ค่อนชั่วดี
เขายังชั่วดีอ๋อแล้วแล้วคุณหมอคะอยากทราบนิดนึงเจี๊ยบอยากรู้ว่าเวลาที่คุณหมอกดจุดในแต่ละจุดเนี่ยคุณหมอจะรู้เลยไหมว่าคนไข้เขาเป็นอะไรอะค่ะ
อืม
ผมต้องถามคนไข้ประกอบ
ค่ะ
อ่าแต่แต่ว่าเส้นทุกเส้นเนี่ยในร่างกายเนี่ยผมรู้หมดแหละ
อืม
เออรู้
อย่างเช่น
อย่างเช่นเส้นตาเส้นจมูกเส้นหูเส้นโคนลิ้นเส้นไปแขนขาเส้นทวารหนักทวารเบาเนี่ยผมเรียนมาหมด
อืม อ๋อเรียนมาหมดก็เลยค่อนข้างจะรู้ว่าคนไข้เป็นอะไรพร้อมกับสอบถามไปด้วยใช่ไหมคะ
รู้รู้ สอบถามไปด้วย
อ๋อถือว่าเยี่ยมมากๆเลยเพราะว่าบางที่เนี่ยจริงๆแล้วค่ะคุณผู้ชมเขาจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่านวดแล้วเป็นอะไรก็คือนวดผ่อนคลายเฉยๆแต่ว่าคุณหมอนี่เก่งมากเลยรู้หมดทุกจุด
อืม ผมเป็น เป็นหมอนวดแก้อาการด้วยครับ
แก้อาการค่ะแก้จุดที่เป็นปัญหาอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ อ่าใช่
ทีนี้เดี๋ยวมาถามนิดนึงหลังจากที่เปิดร้านนวดมาแล้วเนี่ยแน่นอนทุกกิจการทุกอาชีพมันจะต้องมีปัญหาอยู่แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นกับทางร้านของคุณไกรเลิศนี่คืออะไรอะคะ
ครับ คือว่า หมอนวดที่มาประจำอยู่ที่ร้านเนี่ย
ค่ะ
ผมให้เขา หมายความว่า ให้เขาเป็นรายวัน
อ๋อให้เป็นรายวันนะ
เออเพราะฉะนั้นปัญหามันก็เกิดขึ้นตรงที่ว่าเขาจะอยู่ไม่ค่อยทน
อยู่ไม่ค่อยทน
ถ้ามีถ้ามีบุคคลอื่นหรือหรือร้านนวดที่อื่นมา
มาเรียกไป
ชักนำ
อ๋อ
เขาก็จะเบี่ยงเบน
เขาก็จะเบี่ยงเบนไป
อ่า
แล้วปัญหาต่อเนื่องที่เกิดขึ้นก็คือหมอนวดไม่พอเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้คร่าวๆคือว่า
ไม่พอ ผมก็อยากจะบอกนักข่าวด้วยว่าถ้าถ้าว่ามี มีหมอนวดที่ว่าตกงานหรือว่าต้องการที่จะมีอาชีพเนี่ย ให้มาสมัครได้ครับติดต่อมาได้
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วที่นี่ลูกค้าของคุณคุณไกรเลิศเนี่ย
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
เยอะมาก แต่ว่าบรรดาหมอนวดเนี่ยไม่มีพอเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจเจี๊ยบเจี๊ยบสนใจเรียนได้ไหมคะ
ครับ ได้ได้
จริงๆนะเจี๊ยบอยากมาเรียนจริงนะ
ได้
โอ้ได้
แต่ส่วนใหญ่พอเรียนแล้วก็ไปทำของตัวเอง
นั่นแหละ
<laughs> ไม่ค่อย ไม่ได้อยู่กับผมนี่
แม่ รู้ทันอีกแล้วนะ
รู้ทันรู้ทัน
อ้าวทีนี้คุณไกรเลิศคะเดี๋ยวขออนุญาตเจี๊ยบถามนิดนึงว่าในแต่การนวดแต่ละครั้งเนี่ย ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในการนวดเนี่ยคิดเป็นเคสเคสไปสักประมาณครั้งละเท่าไหร่อะคะ
เอาเป็นว่าชั่วโมงละร้อยแล้วกันครับ
ชั่วโมงนั้นหนึ่งร้อยบาท
เออชั่วโมงละหนึ่งร้อยแล้วมากกว่านั้นก็ว่าไปตามที่
ว่ากันไป
อ่า
ถูกใจนวดฟรีกันไปใช่ไหมคะ
อ่า
<laughs> อันนี้หัวเราะนะไม่ตอบนะอ้าวแล้ว
ครับครับไม่มีปัญหาครับ
ค่ะแล้วทีนี้เดี๋ยววกมานิดนึงในเรื่องของค่าเรียน
ค่าเรียน
ค่าเรียนสำหรับคนที่อยากจะมาเรียน
ค่าเรียนนี่ผมผมยังไม่ได้กำหนด
ค่ะ
แล้วแต่คุยกัน
เจี๊ยบอะเจี๊ยบมาเรียน
คุยกันได้ฮะ
เจี๊ยบคุยกันได้นะฟรีได้ไหมคะคุณหมอคะ
คุยกันได้คุยกันได้ <laughs>
นะคะคุณหมอบอกหัวเราะอีกแล้วไม่ตอบอ้าว
ถ้า ถ้ามีข้อตกลงว่าจะอยู่กับผมเนี่ยไม่แน่นะ
ไม่แน่นะเรียนฟรีเลยอ่ะมันน่าลุ้นนะคะเอาล่ะทีนี้นะคะหลังจากที่หลายๆคนดูรายการตะลุยอาชีพแล้วเนี่ยเจี๊ยบก็บอกได้เลยว่านี่เป็นหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจมากๆและเป็นอาชีพที่ค่อนข้างว่าจะต้องใช้ความรู้นะคะในการเรียนมากๆเลยถึงจะได้รู้ว่ากดจุดตรงไหนอาการเป็นอย่างไรเหมือนที่คุณหมอบอกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคงอยากจะมาเรียนแล้วก็นวดกันแล้วใช่ไหมคะ
เออ อ่ะ ครับ นะ อ่า ครับ ครับผม
อ่าอยู่ที่ไหนคะร้านหมอนวด
เอ่อ ตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลหัวรอนะฮะ
ตำบลหัวรออยู่ในตลาดหัวรอใช่ไหม
หรือ อ่าหรือหรือตลาดหัวรอก็ได้
ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าซอยอะไรอะคะ
อ่าหัวรอซอยสี่ครับ
หัวรอซอยสี่
ครับผม
นะคะเข้ามาได้เลยอ้าวถ้าใครมาจากต่างจังหวัดผู้รายการนี้เขาดังค่ะออกไปทั่วโลกทั่วประเทศเข้า YouTube ด้วยใช่ไหม
ครับผม
ทีนี้เบอร์โทรศัพท์บอกเลยค่ะเผื่อมาจากต่างที่ต่างถิ่นอะไรประมาณนี้
เบอร์โทรศัพท์โทรศัพท์ของผมนะ
ค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์หก
หกสามหก
สามหกสี่สี่
สี่สี่
นะคะก็ติดต่อได้โดยตรงกับคุณไกรเลิศกุลนิพัฒสันนะคะวันนี้รายการตะลุยอาชีพก็หมดเวลาลงแล้วต้องขอบคุณมากๆเลยที่มาสาธิตวิธีการนวดบอกในเรื่องรายละเอียดต่างๆให้เราดูชอบมากๆโดยเฉพาะตัวเจี๊ยบนะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะ
อ้าวขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ